หาแฟนที่อังกฤษยากกว่าที่ไทยไหมคะ ที่ฉีดก้นไม่มีเข้าห้องน้ำต้องทำยังไง
เขาบอกว่าร้านตัดผมที่อังกฤษแพงจริงไหมคะ
หม้อหุงข้าวต้องเตรียมไปเองไหมคะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้พี่อยากจะ ก็สวัสดีค่ะพี่กิฟต์แมงโก้นะคะ
พี่ซูโม่แมงโก้นะครับผมวันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เราก็จะมีมาตอบคำถามที่น้องๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเวลาเราไปอยู่อังกฤษเนี่ยเราใช้ชีวิตยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่พี่จะตอบทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของพี่ๆทั้งสองคนเมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วเนาะแบบปัจจุบันถ้าเกิดตรงไม่ตรงไงเดี๋ยวรู้กันซึ่งคำถามน้องๆเนี่ยก็จะอยู่ข้างหน้าเราแล้วเรียบร้อย
อืม ใช่ อ่ะ อยู่อังกฤษแต่อยากเที่ยวยุโรปทำยังไงดี
อันนี้ common มากเลยเพราะว่าแบบน้องๆทุกคนที่เรียนอังกฤษก็จะแบบว่าเฮ้ยมี
อันนี้ก็คือ
feel ปิดเทอมอยากไปเที่ยวอะไรอย่างนี้แล้วแบบ
อ่าใช่
ไปไหนดีอังกฤษเบื่อละไปยุโรปละกัน
อืม จะบอกว่าจริงๆแล้วว่าทำวีซ่าเชงเก้นที่นู่นอ่ะง่ายกว่าที่นี่แล้วจะได้เยอะกว่าด้วยอย่างกิฟกับพี่ซูโม่อ่ะทำของฝรั่งเศสกิฟอะได้6 เดือน
พี่ก็6 เดือนเหมือนกันแต่อาจจะมีบางคนได้3
ใช่
เดือนอะไรอย่างนี้ก็
ใช่ แต่มีเพื่อนกิฟที่แบบหลุดมาได้1 ปีเลยก็มีก็เลยจะบอกว่าถ้าน้องๆคนไหน plan จะไปยุโรปอยู่แล้วอะให้ไปทำที่นู่นได้เยอะและง่ายกว่ามากๆใช่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่าอาจจะต้องเช็คอีกทีนึงเพราะไม่แน่ใจว่าแบบเอ้ยเรื่องการขอวีซ่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงหรือเปล่าแต่ว่าที่ผ่านๆมาก็มันก็จะขอได้ไม่ยากเท่าไหร่อย่างที่พี่คิดเล่า
อืม ใช่ อืม ต้อง
รับปริญญาที่อังกฤษแต่งตัวยังไงก็ได้หรอคะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแต่ว่าอย่างตอนที่พี่ไปเรียนที่เดอแรมอะครับอันนี้คือเขาก็จะมีพิธีการประมาณนึงคือโอเคข้างในอะใส่ยังไงก็ได้แต่ว่าคือเขาก็จะมีครุยให้เราเช่าบางคนที่เขาจะมีชุดประจำชาติอย่างเช่นคนจีนก็แบบใส่ครุยทับอีกทีนึง
อืม เขาจะแต่งเต็มเลยทั้งญี่ปุ่นจีนอย่างเงี้ยจะมีให้เห็นอยู่ มีคนแต่งชุดแบบดูสิ ชุดประจำชาติญี่ปุ่น
ใช่จริงๆเขาก็ค่อนข้างอิสระแหละเขาไม่ได้ formal มากแต่แค่อ่ะใส่ครุยทับแค่นั้น
อืม ใช่ ประมาณนั้นอืมถ้าย้อนเวลากลับไปได้พี่อยากจะ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้พี่อยากจะพกอะไรจากไทยไปไหมคะ ตอนนั้นหนออยากพก เครื่องพริกแกงใต้
อืม
ตอนนั้นมีเพื่อนมาจากไทยพอดีพี่เลยฝากเขาเอามาแล้วแบบมาลองทำมันไม่ยากอย่างที่คิดอะ YouTube สอนเราทุกอย่างกลายเป็นว่าตอนหลังอะพี่ซูโม่
อืม
advance มากอันเนี้ยต้องให้พี่ซูโม่เล่าพี่ advance ถึงขั้นอะไรพี่บอกเขาไป
ไม่มีอะไรก็แค่ทำเอง
เขาซื้อครกน้องเขาซื้อครกซื้อวัตถุดิบแล้วเขามาตำพริกแกงใต้เองทั้งหมด
อย่างพริกแกงเนี่ยข้อดีมันเก็บได้นานแบบเข้าช่องฟรีซเก็บได้เลยแล้วแบบมันทำง่ายแบบเฮ้ยวันไหนอยากอาหารไทยเอาออกมาผัดหมูผัดไก่กินได้เลยอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ อืมใช่มันง่ายมาก
หาแฟนที่อังกฤษยากกว่าที่ไทยไหมคะ โอ้คำถามนี้กว้างมากเลยนะครับคือจริงๆเนี่ย
ตลาดมันล้น
มันก็มีแบบหลายกรณีเนาะที่แบบว่าได้แฟนที่นู่นกลับมาจริงๆมีเยอะเลย
อ่ะก็มีจริงๆอ่ะเรียกว่าแล้วแต่ปีแล้วแต่รุ่นที่น้องไปแล้วแต่เมืองอย่างเดอแรมที่เราไปกันเนี่ยผู้ชายเรามีกี่คนพี่
คือด้วยความที่เดินได้มาคนอังกฤษเยอะทำให้แบบ
อืม
จริงๆแบบแบบบางคนเล่นเล่นองเล่นแอปอะไรเงี้ยหาได้ค่อนข้างง่าย
อ่ะถ้าสายฝอไปเน้นอังกฤษจะง่ายแต่ว่าถ้าคนไทยตอนนั้นที่รุ่นที่เราไปกันอ่ะมีคนไทยแค่
หลักหน่วย
ไม่ถึง10 คนก็เรื่องนี้อาจจะต้องลองมูกันเองนะคะ
เอ้ยแต่ว่าแบบหลายๆที่ก็ได้ยินมาว่าแบบเอ้ยแบบได้แฟนอย่างเพื่อนรุ่นเดียวกันที่ไปนี่ก็แบบได้แบบสองสามคนอะไร
อืม อ่า
หมายถึงว่าแบบเพื่อนสองสามคนได้แฟนหมดเลยนะ
อ่าโอเค
อ่า
คนอังกฤษกิน fish and chip ทุกมื้อเลยหรือเปล่า จะบอกว่าไม่ คือที่อังกฤษโอเคเขาดัง fish and chip แต่ว่าเขาก็จะมีพวกเบอร์เกอร์ มีร้านพิซซ่าอิตาลีอะไรอย่างเงี้ย
สลับกับเบอร์เกอร์กับพิซซ่า
ใช่ แต่ว่า fish and chip บ้านเขาอะชอบนะ แบบปลาเขาก็สด
อ่าใช่
ที่เดอร์แลมมันมีร้านหนึ่งอร่อยมากร้านเบล
จริงๆมีทุกที่เป็นร้านดังของเขาชื่อร้านเบล
อ่าใช่เออแต่ว่าอันเนี้ยแค่ที่เดอร์แลมเราชอบกินร้านเบล
อ่า อ่าโอเค
อืม
เราจะได้เรียนกับอาจารย์จากอังกฤษหมดเลยไหม พี่ไม่แน่ใจแล้วแต่มหาลัย แต่อย่างของที่เดอร์แรมเนี่ยเขาจะโปรโมทในเรื่องของ
ใช่ ความ international
diversity international แล้วก็แบบ
อืม
diversity ของอาจารย์
ใช่
ก็จะทำให้มีอาจารย์จากหลายชาติอาจจะบางคนมาจากยุโรปของพี่ marketing เป็นอาจารย์มาจากกรีซอาจารย์สอน finance มาจากอิตาลีอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีอาจารย์อังกฤษด้วยอะไรประมาณนี้ครับปนๆกันไป
อ่ะฮะ อืม ก็คล้ายๆกันนะของกิฟก็จะมีทั้งอาจารย์อังกฤษอย่างของเพื่อนอีกคนนึงอ่ะเจออาจารย์คนไทยด้วยนะสอนวิชา finance เออ
แต่เขาจะไม่พูดไทยกับเราเลย
อ่าใช่เขาจะไม่พูดไทยแบบเพราะว่าเพื่อนได้เขาเป็นที่ปรึกษาตอนทำ dissertation ด้วยเขาก็ไม่พูดไทยด้วยเลย เขาบอกว่าร้านตัดผมที่อังกฤษแพงจริงไหมคะก็แพงนะอย่างเพื่อนกิฟอะเขาบอกว่ามีร้านหนึ่งที่อีดินเป็นร้านเกาหลีโอเคอยู่ทำสีทำไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยโดนไป120ปอนด์
ตีเป็นเงินไทย
คูณ40กว่ามันเท่าไหร่อ่ะก็5,000กว่าปะ
5-6 พัน
5-6,000อะในมุมของผู้ชายอ่ะพี่ซูโม่
คือของผู้ชายเนี่ยมันก็จะมีแบบหลาย range ถ้าเกิดว่าเป็นคนอังกฤษตัดเนี่ยราคาก็อาจจะแพงกว่า
อืม
แต่ว่าอย่างที่อังกฤษนะครับจะมีร้านตัดผมในร้านที่แบบเป็นชาวตุรกีอะไรเงี้ยซึ่งเขาเหมือนกับจะช่ำชองเรื่องการตัดผมอยู่แล้วเนี่ยราคาก็จะพอๆกับบ้านเราเลย
อ่า อ่ะอันนี้ก็ insight อะเนาะถุงนี้ประมาณกี่ปอนด์พี่ซูโม่
เออ ถือว่าโอเค 9ตอนนั้น9ปอนด์แล้วตอนนี้ขึ้นมาเป็น10 ปอนด์แล้ว
เอ้ยถูกก็โอเคนะ
ที่ฉีดก้นไม่มีเข้าห้องน้ำต้องทำยังไงใช่เรื่องนี้เป็น culture shock ของหลายคนมาก อันนี้จริงๆเป็นสิ่งที่ไว้เตรียมตัวได้นะ คือแบบบางคนที่จะไปอังกฤษแล้วแบบเอ้ยไม่อยากปรับตัวด้วยการใช้ทิชชู่บางคนก็จะไปซื้อแบบเป็นกระป๋องฉีดน้ำหรือเป็นแบบเครื่องฉีดน้ำใช่หลายๆคนก็ซื้อไปก็ชีวิตดีขึ้นเยอะครับ
อืม อืม อ่ะใช่กิ๊บก็ซื้อเออ
อันนี้เป็นอีกคำแนะนำหนึ่ง
อันเนี้ยจะบอกเพิ่มว่ามีสองแบบมันมีเป็นแบบเหมือนใส่ถ่านฉีดได้กับอีกอันนึงที่เป็นแบบ manual บีบเองเป็นกระป๋องพลาสติกส่วนตัวชอบเป็นกระป๋องพลาสติกนะมันแบบ
เป็นแบบพลาสติก
control ได้
มันเป็นเรื่องเล็กๆแต่มันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะเรื่องเนี้ย
อ่าใช่ ไปเรียนอังกฤษมีชื่อในวงการไหมและเพื่อนๆพี่เปลี่ยนเป็นอะไรกันบ้าง
ของพี่ไม่เปลี่ยนเพราะว่าแบบ
อ่ะพี่ไม่เปลี่ยน
อย่างพี่ชื่อซูโม่ใช่ไหมอย่างมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่มันจะมีแบบคนไทยบางคนที่แบบว่าเอ้ยชื่อเขายากการออกเสียงยากสำหรับฝรั่งเนี่ยอาจจะต้องแบบ
อืม อืม
มีเปลี่ยนชื่อไปเลยอย่างเช่นกิฟ
ใช่ อย่างของกีฟอะจะไม่ได้แนะนำตัวเองว่าชื่อเล่นแต่แบบคือชื่อจริงอะชื่อจินนะมันก็ออกยากใช่ไหมก็เป็นจีน่าไปเลยเพื่อนอีกคนนึงชื่อแก้มเขาก็จะแบบไม่ได้ชื่อว่าแก้มเขาจะเป็นแบบเคซีหรือเคที่
เพื่อนชื่อเดียเปลี่ยนเป็นอะไร
เป็นลีเดีย
หม้อหุงข้าวต้องเตรียมไปเองไหมคะไม่ต้องร้านจีนที่นู่นมี
อืมใช่นี่ไม่ต้อง
ครกพี่ก็ซื้อที่นู่นหม้อหุงข้าวพี่ก็ซื้อที่นู่นกระทะซื้อที่นู่น
อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำสำหรับน้องที่ไปก็คือว่าปกติแล้วเวลาเราจองหอเนี่ยมันก็จะมีคนที่อยู่หอก่อนเราบางคนน่ะพอจะย้ายกลับเขาไม่ได้จะเอาของกลับด้วยเขาก็จะขายมือสอง
อืม อืม ใช่มันคนละไอ้นี่กัน จริงๆ อันเนี้ยอยากจะบอกว่าพอเราไปกับแมงโก้ใช่ปะพี่พี่แมงโก้เขาก็จะมีกลุ่มไลน์น้องๆกันอยู่แล้วอ่ะมีพี่ๆคนไหนอยากขายต่อของมือสองไหมให้แบบพิมพ์ลงมาเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็ช่วยโปรโมทติดต่อพี่พี่แมงโก้ได้เลย
อ่าใช่ อ่า
<laughs> ที่อังกฤษฝนตกทุกวันเลยเหรอคะ เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้คือจริงๆเหมือนกับว่ามันจะเริ่มตกเยอะๆช่วงใบไม้ร่วงกับ winter อะ
อ่า
ยิ่ง winter จะชัดว่าแบบมันจะมัวมัวฝนจะปรอยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่แบบส่วนตัวพี่รู้สึกว่าแบบฝนที่อังกฤษแบบบางทีมันตกบ่อยแต่มันไม่ได้หนักมากนะบางครั้ง
อืม อ่ะใช่มันจะไม่เหมือนบ้านเรานะจะตุ้ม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 เออ
อย่างที่นู่นแบบบางทีฝนตกคนเขาก็ไม่ได้กางร่มไม่ได้ใส่หมวกก็เดินไปเลย
ใช่ มันเหมือนเป็นละอองฝอยๆอ่ะเนาะถ้าสังเกตฝรั่งจะไม่กางร่มกันอ่ะอืม
อ่า ไม่ใช่ไปน้องไม่พกร่มสักพักฝนโครม
ไม่แต่ว่าร่มจะบอกว่าไม่ต้องพกจากไทยไปเพราะว่าร่มที่ไทยไม่ strong พอที่จะท้าลมอังกฤษต้องบอกเลย
ใช่ลมมันแรงมาก
ก็คือแนะนำว่าไปซื้อที่นู่นไม่ต้องพกจากไทยที่นู่นจะแข็งแรงกว่าอืม
การช้อปปิ้งที่อังกฤษแตกต่างกับที่ไทยไหมคะจริงๆเรื่องการช้อปปิ้งก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเหมือนกันสำหรับหลายๆคนข้อดีของการช้อปปิ้งที่อังกฤษอย่างหนึ่งก็คือว่าโดยส่วนมากพี่กล้าพูดเลย
อ่าใช่
80-90% เราสามารถ
อืม
return ของได้
ใช่
อย่างเช่นเสื้อผ้าถ้าสมมติเราไม่เอา tag ออกเนี่ยสามารถคืนของ
ใช่
refund ได้เลยการซื้อของออนไลน์ก็คล้ายๆกัน
อืม อืมมีอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับบางคนแบบเอ้ยซื้อเสื้อผ้ามาไม่ถูกใจอยากขายมือสองอ่ะมันจะมีแอปหนึ่งชื่อ Vinted แอปนี้เนี่ยมันจะสามารถไปดูช้อปปิ้งซื้อของมือสองจากคนอื่นเลยก็ได้ราคาเขาจะถูกมากๆหรือเราจะเป็นคนไปโพสต์ขายเองก็ได้ที่ดี
ตอนที่พี่ขายของก่อนกลับพี่ก็มีบางอันที่เป็นชิ้นเล็กๆมันก็ขายใน Vinted ได้เหมือนกัน
อืมใช่อันเนี้ยโอเคมีประโยชน์มาก
หมดแล้วก็ถ้าเกิดน้องๆมีคำถามอะไรก็สามารถถามพี่แมงโก้ได้เลยเพราะว่าทุกคนคือแบบรู้
อืม ใช่ ใช่
insight หมดเลยเนาะ
อย่าลืมถ้าสนใจจะไปเรียนต่ออังกฤษก็ทักมานะคะที่ LINE @mangolearning นะคะพี่ๆทีม Mango รอตอบคำถามน้องๆอยู่ค่ะโอเคจบแล้ว
โอเคจบแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย